สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมก็พูดทุกคลิปเลยนะครับ และก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกัน ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างจาก EP ที่แล้วนะครับผมไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ของไพ่3ถ้วยเข้ามานะครับเป็นภาพของคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรามองจากไพ่ใบนี้เนี่ยเราเปรียบเสมือนกับคนที่ยืนมองคน3คนที่เหมือนกับว่าเขามีความสุขด้วยกัน ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามาบอกชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าไม่บอกก็รู้แหละว่าคนที่คุณรักหรือคนที่คุณชอบเนี่ยหรือคนรักของคุณเนี่ย ตอนนี้เขาไม่มีคุณแล้วหรือว่าไม่หลงเหลือคุณแล้วอยู่ในหัวใจก็ได้นะครับผมเพราะไพ่ใบนี้มาบอกว่าคุณเห็นด้วยตาของคุณเองหรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยคุณเริ่มเห็นแล้วว่าเขามีความสุขยิ่งกว่าตอนที่อยู่กับเราซะอีกไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่3ถ้วยเข้ามาบอกว่าเขาเนี่ยให้ความสนใจให้ความสุขแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เหมือนกับเป็นของคน3คนหรือบุคคลที่3นั่นเองจากความที่สุขที่เหมือนกับว่าเคยมีกันและกัน2คนเนี่ยคนนั้นกลับเข้ามาแทนที่หรือว่ากลายเป็นคนที่3ที่เข้ามาได้มันไปนั่นเองกลับกลายเป็นคนอื่นที่เข้ามาแทนที่หรือว่าเข้ามาเป็นที่ของคนอื่นนั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักที่มันไม่ใช่แค่คน2คนแล้วมันกลายเป็นคน3คนที่คุณเหมือนกับว่ารู้แล้วว่าไม่ต้องบอกก็รู้แล้วว่าตอนนี้เขาเหมือนกับไม่หลงเหลืออะไรอยู่ในหัวใจของคุณของเขาเลยในตัวของคุณเองหรือความรู้สึกของเขาเองที่เหมือนกับไม่เหลือคุณในหัวใจเลยนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมาแล้วผมขึ้นมาไพ่ The World ชาวราศีกุมภ์หลายท่านคงรู้สึกเหมือนกับว่ามองหาทางแก้ไขอ่ะผมไม่รู้นะว่าคุณทำไปหรือยังแต่ไพ่ขึ้นมาว่า The World หลายคนอาจจะเหมือนกับมองหาทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมมองหาทางที่เหมือนกับว่าอยากจะบอกเขาว่าเรากลับไปเหมือนเดิมเรากลับอยากจะบอกเขาว่ารักอยากจะบอกว่าเอ้ยกลับมารักกันได้ไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าหรือไพ่ The World คือการมองหาทางแก้ไขมองหาทางกลับมาเหมือนกับกลับมาดีกันนะครับผมมีปัญหาไม่เข้าใจกันมีปัญหาทะเลาะกันก็อยากจะเหมือนกับว่าอยากจะฉุดรั้งเขามาให้คุยกันก่อนอยากจะฉุดรั้งกันกลับมาให้เหมือนกับว่ากลับมาเริ่มกันใหม่ได้ไหมกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ไหมกับสิ่งที่ไม่เข้าใจกันอย่าเอาปัญหาตรงนั้นเนี่ยที่เราทะเลาะกันที่เรามีปัญหากันเนี่ย ไปทดแทนด้วยการที่เหมือนกับคุณไปมองหาคนอื่นหรือไปเลือกคนอื่นหรือว่าเปิดรับคนที่อื่นเข้ามาคุยแทนที่ฉันเลย พอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่9ดาบ หลายๆท่านคงรู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราลองทำแล้วอาจจะรู้สึกว่าทำไปแล้วไม่สำเร็จ หรือว่าการที่เหมือนกับว่ามองหาวิธีทางการที่จะทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือกลับมารักกันเนี่ยแต่ก็เหมือนกับว่าเราไม่รู้ต้องทำยังไงไพ่9ดาบใบนี้บอกว่าเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้เขากลับมารักฉันให้กลับมารักกันเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนอกจาก9ดาบ9ดาบคือการที่เหมือนกับนั่งคิดนั่งภาวนากับความรู้สึกกับความเหงา กับรอยน้ำตาตัวเองกับความเสียใจตัวเองว่าขอให้เขารับรู้เถอะว่า ความเสียใจครั้งนี้ขอให้เขารับรู้เถอะว่าเราเจ็บแค่ไหนเราเสียใจแค่ไหนในตอนที่ไม่มีเขาเราคิดถึงเขามากแค่ไหนเรารักเขามากแค่ไหนนั่นเอง ไพ่9ดาบใบนี้บอกว่า เราคงอยากจะบอกเขาตรงๆเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่ได้พูดอะไรไปถ้าเกิดคุณไม่ได้บอกคำนี้ไปคุณคงจะเจอเปรียบเหมือนกับการบอกว่าเราอยากจะบอกว่ารักเขาแค่นั้นแหละนะครับผมต่อให้เขาไม่รักเราต่อให้เขาไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เราก็ยังจะเหมือนกับ ขอบอกว่าเราก็ยังรักเขาอยู่ยังมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันแล้วยังคงคิดถึงเขาแล้วก็มีน้ำตาในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับ และไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่10ไม้เท้าผมมั่นใจว่าหลายท่านเนี่ยชาวราศีกุมภ์หลายท่านคงรู้สึกเหมือนกับพยายามไปแล้วพยายามในการที่เหมือนกับทุ่มเทพยายามเพื่อจะหาทางแก้ไขหาทางออกนะครับผมถ้าเกิดผมพูดราศีผิดไปผมก็บอกแล้วกันนะว่า EP เนี้ยชาวราศีกุมภ์นะครับขอโทษด้วยนะครับพอดีผมอัดคลิปต่อเนื่องนะครับไพ่9ไพ่10ไม้เท้าใบนี้บอกว่าเราพยายามทุกวิถีทางแล้วในการที่เหมือนกับว่าหาทางออกแบกปัญหาพยายามแบกปัญหาทุกอย่างไว้ให้กับตัวเองอะแม้ตัวเองรู้ว่าปัญหาต่างๆนานาเนี่ยทำไมต้องเป็นเราที่ต้องแบกทำไมต้องเป็นเราคนเดียวที่ต้องแก้ปัญหานี้เปรียบเสมือนกับชาวราศีกุมภ์เนี่ยต้องมานั่งแก้ไขอยู่คนเดียวซึ่ง ความจริงถ้าเกิดเป็นคนรักกันเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับช่วยกันแบ่งเบาช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคช่วยกันแก้ไขคุณเลยเหมือนกับมองว่า ความจริงเนี่ยมันเหมือนกับปัญหาที่ทำไมเราต้องเป็นเหมือนกับการพยายามอยู่ฝ่ายเดียวการเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวการทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวเราถามว่าเราเป็นยังไงบ้างเราก็ยังพยายามแต่การพยายามของเราไปเนี่ยมันเหมือนกับการพยายามแล้วก็มีไพ่แปดดาบกลับคืนมา กลายเป็นเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจเราอะ เราไม่สามารถเปลี่ยนหัวใจเขาได้เราไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้ในการที่จะให้เขากลับมาหาเราให้เขากลับมาขอโทษหรือว่า กลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่กลับมามีหัวใจให้แก่กันใหม่นั่นเอง แน่นอนครับไพ่3ถ้วยกับไพ่8ดาบ คือความรู้สึกของชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าคุณรู้สึกเสียใจคุณรู้สึกเหมือนกับเจ็บปวดอะที่เหมือนกับว่ารักใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยกันแต่ก็เหมือนกับว่าร้องไห้ไปด้วยกันเจ็บปวดไปด้วยกันอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับทำร้ายกันไปในทุกๆวัน ไพ่3ถ้วยใบนี้กับไพ่8ดาบใบนี้ก็มาเลยบอกว่าคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยหรือว่าคนที่เขาเหมือนกับว่าอยากจะไปจากคุณเนี่ยเขาทำทุกวิถีทางในการทำร้ายคุณในการให้คุณร้องไห้คุณเสียใจคุณเจ็บปวดทำให้คุณเหนื่อยนะครับผมเพื่อที่เขาจะไปมีความสุขกับสิ่งที่เขาจะเหมือนกับว่ามีคนอื่นเข้ามาแทนที่ เขาในหัวใจเขานั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่7ถ้วย ผมเลยคิดว่าไพ่ใบของเนี้ยของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเองอะถามว่าเป็นคนยังไงบ้างผมคิดว่าไพ่7ถ้วยใบนี้บอกว่าคุณเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้คุณมีคนให้เลือกเยอะแยะเลยนะแต่ทำไมคุณถึงต้องไปเลือกคนนี้ด้วย ผมเลยคิดว่าไพ่7ถ้วยใบนี้ว่าคุณอุตส่าห์ไม่เลือกคนอื่นคุณอุตส่าห์ไม่เลือกคนที่เข้ามาหาคุณคนจีบคุณมากมายคนที่คุณให้เลือกมากมายเลยแต่คุณอุตส่าห์ไม่เลือกเขาไม่เลือกคนนั้นเลยเพื่อจะมารักคนคนนี้คนที่คุณคิดว่าเขาจะรักคุณคนที่เขาจะรักคุณจริงๆคนที่เขาจะอยู่คุณนานๆคนที่เขาจะรักคุณจริงๆแล้วก็สามารถดูแลเราได้แต่ที่ไหนได้การที่เราเลือกเขาเนี่ยกลับกลายเป็นที่เหมือนกับว่าเราปฏิเสธคนอื่นไปนั่นเอง ไพ่7ถ้วยใบนี้บอกว่าไม่เป็นไรครับคุณอาจจะปฏิเสธคนอื่นไปเพื่อมาเลือกคนคนนี้แต่ว่าเห็นไหมครับไพ่7ถ้วยคุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีตัวเลือกคุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีหนทางไปนะไพ่7ถ้วยใบนี้บอกว่าคุณมีหนทางไปแต่คุณค่อนข้างจะครุ่นคิดอยู่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้แหละนั่งคิดอยู่ว่าเราอ่ะเหมือนกับว่าวางแผนอะไรกับเขาไว้เยอะเช่นการสร้างครอบครัวการสร้างอนาคตการอยากแต่งงานการอยากมีครอบครัวอยู่ด้วยกันน่ะอยากอยู่กับเขาอย่างเงี้ยอยากมีอะไรหลายอย่างร่วมกันน่ะไพ่7ถ้วยใบนี้ทำให้ชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยมีตัวเลือกแต่คุณไม่เลือกเพราะว่าคุณเหมือนกับว่าเวลารักใครเวลาเลือกใครเนี่ยคุณก็จะมักเลือกสิ่งนั้นแล้วก็มองเห็นอนาคตหรือมองการวางแผนร่วมชีวิตร่วมคู่กันเนี่ยกับคนคนนั้นนั่นเอง ซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยว่ามีคนพร้อมนะที่จะพันฝ่าอุปสรรคแล้วก็พร้อมช่วยเหลือคุณด้วยถ้าเกิดคุณเสียใจคุณเจ็บปวดคุณร้องไห้มาผมมั่นใจว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เจอคนคนหนึ่งที่ เป็นอัศวินถือไม้เท้าหรือว่า Knight of Wands เข้ามามอบความรักความรู้สึกที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะผมคุณอาจเจ็บปวดมาเขาเอาดาบอันนี้ปักลงดินแล้วก็เหมือนกับยื่นออกมาข้างบนมาให้คุณแทน ผมเลยคิดว่าความเจ็บปวดความเสียใจนะผมคิดว่าชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยจะเจอคนที่เข้ามาเหมือนกับเยียวยารักษาแผลใจเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเราร้องไห้เราเสียใจมาเรามีปัญหาในชีวิตอะแต่คนคนนี้เหมือนกับว่าทำให้เรายิ้มทำให้เราเหมือนกับมีความสุขทำให้เราได้พบเจอความรักที่มันดีๆความรักที่มันจริงใจความรักที่พร้อมจะดูแลเราจริงๆยามที่เรามีปัญหายามที่เราร้องไห้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะไม่สามารถทำให้ใครเปลี่ยนใจแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามีคนคนหนึ่งที่เขาก็อยากจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนใจไปรักเขาเหมือนกันผมเลยคิดว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้าเข้ามา7ถ้วยแล้วก็เดอะฟูลใบนี้บอกว่าคุณมีสิทธิ์จะพบเจอคนรักทางไกลทางรักจากทางโซเชียลคนต่างชาติหรือว่าลูกครึ่งหรือว่าคนต่างจังหวัดต่างที่กันทางไกลทางโซเชียลอะไรอย่างนี้เลยเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้คุณอีกนะผมในการที่เหมือนกับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนกับโยนภาพความทรงจำอันนี้ทิ้งไปซะเถอะ อะไรที่คุณเห็นภาพความทรงจำที่เหมือนกับว่าเราเคยดีต่อกันเราเคยรักกันเราเคยมีความสุขกันมากมายเราเคยผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะแยะไพ่ใบนี้บอกว่า The Fool คุณจงโยนสิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจทำให้คุณร้องไห้เนี่ยทิ้งไปซะเถอะเพราะไพ่ The Fool ใบนี้บอกว่าคุณไปเจอทางหน้าเนี่ยคุณจะพบเจอความสุขมากกว่าจะเหมือนกับคนคนนึงที่เหมือนกับว่า ถ้าเกิดเราไม่ยอมเดินออกมาจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องสักวันหนึ่งเราก็ต้องตกลงไปจากหน้าผาอันนี้ถ้าเราเดินออกมาจากตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะพบเจอโลกกว้างน้ำตกลำธารภูเขาเส้นทางการผจญภัยอีกมากมายเลยในชีวิต ผมเลยคิดว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพบเจอความสุขในปีนี้พบเจอคนรักใหม่ๆในปีนี้สำหรับใครที่ผิดหวังเสียใจมาผมมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ็ดถ้วยหน้าตาดีมีตัวเลือกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่คุณจะเลือกหรือไม่เลือกแค่นั้นแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบใบนี้บอกว่าบางทีเราก็เหมือนกับการรอคอยอะรอดูว่าปัญหาความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะกลับมาหรือไม่กลับเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้เพราะไพ่มันไม่บอกเนาะว่ากลับหรือไม่กลับนะครับก็จะดูตามไพ่ไปเลยไพ่เจ็ดขอโทษครับผมไพ่สองดาบใบนี้เลยเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนึงเขานั่งรอดูว่าดาบสองเล่มนี้มันจะออกหัวออกขวาหรือออกซ้ายจะไปทางไหนดีไพ่ใบนี้ได้บ่งบอกความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณคงอยากได้คำตอบแหละว่าปัญหาความรักของคนรักเนี่ยหรือคู่ของเราเนี่ยเขาจะกลับมาหรือเขาไม่กลับมาและจะเป็นยังไงต่อไปกันแน่ซึ่งใน EP นี้ก็คงจะมีปัญหากันแหละนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เราทำอะไรไปก็จะเหมือนกับที่ผมดูไปตอนแรกๆทำอะไรไปก็เหมือนกับเราคงไม่อาจทำให้เขากลับมารักฉันกลับมารักเราเราคงไม่อาจทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนใจทำได้แค่เพียงเหมือนกับบอกเขาผ่านไพ่พวกนี้แหละว่ารักเขานะทำได้แค่เพียงบอกว่าเราคิดถึงเขานะเรารักเขานะแค่นั้นเอง และไพ่ใบต่อมาคือไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าอาจจะเป็นไพ่ของไพ่ห้าไม้เท้าคุณสองคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความรู้สึกการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันการเถียงกันการที่เหมือนกับว่าทะเลาะกันแค่นั้นเองโดยการที่เขาอาจจะไม่ใช่การไม่มีคนอื่นแบบ 100% ไพ่สามถ้วยใบนี้บอกว่าเขาอาจจะเลือกการที่แอบอาจจะเริ่มต้นคุยกับคนอื่นเริ่มต้นมีความสุขใหม่ๆกับคนอื่น นะครับผมถึงพูดตอนแรกๆว่าถ้าเกิดทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ยอย่าชดเชยหรือว่าการที่เหมือนกับว่าหนีเราเนี่ยไปหาคนอื่นเลยมีปัญหาก็ควรจะกลับมาความเข้าใจกันเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะครับผมไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้บอกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาของการที่คุณสองคนพูดจาไม่เข้าใจกันหรือก็มองคิดกันคนละแบบหรือว่าทะเลาะกันนะครับผมหรือจะเป็นปัญหาที่เหมือนกับว่ามีใครหลายคนก็ได้นะครับไพ่ห้าไม้เท้ากับไพ่สามถ้วย อาจจะเป็นปัญหาของคนสามคนหรือจะเป็นปัญหาของคนที่ไม่เข้าใจกันก็ได้เช่นกันหรือใครหลายคนที่ทะเลาะกันก็ได้เช่นกันนะครับผมไพ่ใบสุดท้ายนะผมไพ่ขึ้นมาว่า All in the golden afternoon นะผมไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจงจำไว้เถอะครับผมว่าคุณรักเขามากแค่ไหนถามว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนใจใครสักคนหนึ่งได้คุณอาจจะทำไงไปก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจใครสักคนหนึ่งทำยังไงไปก็ไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยกลับมารักคุณได้แต่จำไว้เถอะครับผมสิ่งที่คุณทำลงไปคำว่ารักที่คุณพูดขอให้คุณบอกเถอะครับผมบอกคนที่คุณรักเถอะที่เขาจะไปจากคุณเถอะครั้งสุดท้ายยังไงก็ตามถ้าเขาจะไปคุณจริงๆส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูก็ได้นะครับผมบอกเลยว่า เรารักคุณเรารักเขานะครับผมแทนคำพูดคำนั้นที่คุณไม่ได้เอ่ยไปก็ได้เขาจะรู้แล้วผม all in the golden afternoon สักวันหนึ่งเขาจะรู้ครับผมว่าตอนกลางวันน่ะ ใครที่อยู่กับเขาตอนที่เขาเหมือนกับว่า ดีที่สุดทำให้เขามีความสุข ทำให้เขาสบายใจนะครับผมไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเลย ก็เลยแนะนำว่าขอให้คุณเนี่ยทำให้มันดีที่สุดทำให้มันดีที่สุดในชีวิตของคุณถ้าเกิดเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยทำและเสียใจทำและเจ็บปวดดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วก็มานั่งเจ็บปวดมานั่งเสียใจมานั่งเสียดายทีหลังนั่นเองนะครับผมมีโอกาสก็พูดไปซะมีโอกาสก็ทำไปซะนะครับผมไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะทำไปเถอะพยายามไปเถอะเจ็บปวดเสียใจยังไงก็ตามผิดหวังยังไงก็ตามแต่ขอให้ทำนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย ก็ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ